นี่สวนพี่พ่อสมชายนะคะ ต้นที่เราไม้ไว้ลาดสารไปแล้ว ออกแล้วหนึ่งต้นนะคะ เดี๋ยวหนูจะไปเบิ่งอีก อันนี้สวนของพ่อสมชายบ้าน ดงสวรรค์นะคะ พ่อเพิ่นเคยใส่ แล้ว ปุ๋ยตันหนึ่งนะคะ แล้วก็ยาเข้าน้ำ นะคะ เดี๋ยวหนูสิมาเบิ่ง หม่องที่เรา ผูกเสียกฟางไว้คือต้นมันบ่เคยออกนะคะ พอเพิ่นจะแขนปูแต่ว่าเมื่อกี้จิ้มต้นหนึ่งถือว่าโอเคนะคะ พอเราลาดไว้ตั้งแต่หนูมาส่งปุ๋ยมีนาเมษาพุ่นนะคะ นี่หนูก็เลย มาติดตามอันนี้แล้วจิ้มแล้ว อันนี้ต้นไม้นะคะ เดี๋ยวหนูเบิ่งก่อนว่ามันออกบ่ อันนี้เสียกฟางไม้ไว้คือกันจ้ะ ตั้งแต่มาส่งปุ๋ยเพิ่นกุมภามีนา นะคะ ผ่านมาอยู่นะคะ มาถามเรื่อยๆแต่ว่า เราก็ลาดไปก็ถือว่าโอเคนะคะ อันนี้ก็ออกแล้วนะคะ อีกต้นหนึ่ง นี่นะคะ เกษตรกรท่านใดนะคะ ที่ คิดว่ายางข่อยส้มๆนะคะกาบแตกหนาแหงบ่ออกนะคะ ถ้าสนใจอยากเข้ามาสอบถามก็มาสอบถามใดนะคะ สนใจปุ๋ยเฮ้านะคะ Lion Man นะคะ หรือว่าสารโพแทสเซียม สามารถเข้ามาสั่งจองได้นะคะ ให้ตรงนี้ 0985141738 นะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ให้ตรงนี้ อันนี้นั่งมาจิ้มโอ้ มีดก็ได้ อันนี้นั่งมาจิ้มเบิงนะคะ อันนี้มาแล้ว โอเค อันนี้ก็มีแล้วนะคะ นี่มาแล้วนะคะ ตรงนี้ นี่ออกแล้วนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ก็ออกแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูสิลองจิ้ม หมองตำๆนี่เบิ่งกันนะมันมาบ่ เพราะว่าพืชถ้ามันกินปุ๋ยมันสีลงมาตั้ง มันจะขึ้นมาตั้งแต่หากเลยนะคะ ถ้ามันกินปุ๋ยมันก็จะขึ้นมาน้ำลำต้นนั่นนี่ค่ะนิ่มขึ้นมาหมดเลยค่ะ จอมองใดก็นิ่มนะคะ จอมองใดก็นิ่มก็อันนี้ยางออกแล้วค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือสวนพอ สมชายนะคะ นี่ค่ะ ออกแล้วค่ะยางนิ่มอยู่ นะคะ นี่ ออกเมื่อค่ะ จอไซก็มีน้ำยาง นี่จอนี่ก็มีน้ำยางคุณค่ะ น้ำยางไหลเลย นี่นะคะ ถ้าสมมติว่าเกษตรกรเจอปัญหานะคะยางของเขานะคะกาบแตกนะแห้งนะคะ ถ้าเขาใส่สารโพแทสเซียมหรือว่าใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่บ่ต้องเอาสารตัวอื่นมาปนกับมันนะคะ มันจะเฮ็ดให้หนาเกลี้ยงต้นนิ่มกรีดง่ายและที่สำคัญคือเพิ่มเปอร์เซ็นต์ยางนะคะ ผู้ใดที่เขามารับชมอยู่ในตอนนี้นะคะ คือหนูอยู่ในสวนของ พ่อสมชายนะคะ เนี่ยค่ะต้นนี้ก็ออกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่จ้ะ ออกคือต้นอยู่นะคะ อันนี้คือสวนพ่อสมชายนะคะบ้านดงสวรรค์นะคะที่ใส่ปุ๋ย Lion Man เข้ามาตันหนึ่งนะคะ ตรงนี้หนูกะเลย อยากเข้ามานะคะสำรวจนะคะติดตามผลนะคะอยากให้เกษตรกรรู้ว่าเฮา ทำจริงเฮ็ดจริงแล้วก็พูดจริงนะคะถ้าท่านใดนะคะบ่เคยใส่สารของเฮานะคะ หรือว่า ใส่ปุ๋ยเอ๊ะมันเป็นเคมีอยู่บ่มันมีสารพิษบ่เด้อค่ะมันเป็นแร่ธรรมชาตินะคะเป็นสารโปรตีนพืชธรรมชาตินะคะบ่มีเคมีนะคะ ถ้าผู้ใดยังยางหน่อยๆอยู่มีสิทธิ์ฟื้นเร็วนะคะเฮ็ดให้ต้นนิ่มต้นมุกแล้วก็ลดน้ำเลี้ยงเพิ่มเปอร์เซ็นต์ยางได้ดีพร้อมนะคะนี่เห็นบ่ค่ะจิ้มค่อยๆน้ำยางกับมีนะคะ มีมาแล้วนะคะหนานิ่มน้ำนะคะถ้าเกษตรกรท่านใดนะคะ ที่บ่ท่านได้เคยใส่ปุ๋ยหนูนะคะอยากได้นะคะก็สอบถามเข้ามาได้ที่ 0985141738 นะคะนี่มีน้ำยางหมดเลยนะคะ ตรงนี้ คืออีพ่อเพิ่นยางตายหลายเนาะค่ะตรงนี้ แต่ก็ถือว่าผลตอบรับถือว่าดีอยู่เนาะค่ะเราผูกเสือกไว้ตามที่หนูแนะนำนะคะแล้วก็เฮ็ดตามที่ลูกแนะนำ ถ้าผู้ใดนะคะ โอ้ใส่ดีแล้วใส่ไปเรื่อยๆบ่ต้องเอาตัวอื่นมาปนนะคะ ผลตอบรับก็ถือว่า มันจะเกินคาดพุ่นละค่ะ ว่างานมันจะเฮ็ดให้นานิ่มกรีดง่ายลดน้ำเลี้ยงเพิ่มความข้นของยางและที่สำคัญคือเฮ็ดเร่งเปอร์เซ็นต์ยางได้ดีนำนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อค่ะช่องทาง YouTube นะคะมนรักส้มตำเกษตรก้าวหน้านะคะ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะของอีพ่อเพิ่น อันนี้สวนพ่อสมชายคือกันนะคะเพราะว่าเราผูกไว้หลายต้นเลยเป็น10 ต้น20 ต้นเลยแต่ว่านั่งก็ เก็บข้อมูลมาแทบทุกต้นแล้วนะคะอันนี้ต้นนากระปูดกระปีคือกันแต่ว่าเกษตรกรนะคะถ้าสมมติว่าหนายางเขาเป็นอย่างสีบ่ต้องตกใจเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสร้างเซลล์ของมันเองถ้าพี่น้องยังบ่เปลี่ยนใจเอาสารตัวอื่นมาใส่นะคะถ้าใส่ก็เข้าไปเรื่อยๆหนามันจะนิ่มจะ หนามันจะนิ่มจะเนียนขึ้นมาเลยแล้วยางจะออกดีพร้อมนะคะ อันนี้ต้นที่มันบ่ใครออกนะคะ นี่มีน้ำยางมาแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ โอเคนะคะถือว่า ฟื้นมาสุดต้นอยู่นะคะตรงนี้ อันนี้เพิ่นบ่ได้มีกระโปเพิ่นได้ใส่บ่เนาะหนูก็บ่รู้คือกัน อันนี้เพิ่นผูกแล้วต้นนี้ น่าจะลาดคือกันละมั้งค่ะเพราะว่าเบิ่งขี้ดินแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูขอจิ้มเบิ่งแหน่เด้อค่ะเพราะว่าเราบ่มีเสียกฟางเนาะค่ะ ตัวนี้เพราะว่าเราอาจสิลืมผูกก็ได้เดี๋ยวหนูก็เลยสิ เบิ่งว่าเพราะว่ามันสภาพเดียวกันเลย นะคะเราลืมผูกเนี่ยมาละค่ะต้นนี้ก็ได้ นะคะ ต้นนี้ก็มีน้ำยางมาแล้วนะคะ ถือว่า ผลตอบรับดีอยู่ค่ะมาแสบสุดต้นอยู่ค่ะ ตรงนี้ อันนี้ต้นหนึ่ง นี่ต้นนี้เดี๋ยว กับเพราะว่าถ้าจริงๆอ่ะ เปลือกมันหนานะคะบ่หนูก็บ่รู้ว่า เพิ่นใส่ปุ๋ยใส่ยาอหย่างมาแน่เนาะค่ะเปลือกมันก็หนาน้ำแล้วก็ที่สำคัญคือเปลือกแข็งแต่อันนี้ใส่ไปเนี่ยเปลือกนิ่มมากแล้วค่ะนี่ นะคะมีน้ำยางมาแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้สวนพ่อสมชายนะคะบ้านดงสวรรค์นะคะ ตรงนี้ นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ ผลต้นหนึ่งสุดท้ายอันนี้อีกต้นหนึ่งนะคะคือหนูจิ้มทุกต้นที่คุณพ่อเราผูกไว้เลยนะคะ อันนี้นายางเล่านะคะ ที่มันอาจจะบ่มาแล้วนะคะแต่ว่านุกเรามาลาดไว้คุณว่าต้นใดบ่ใครออกให้ลาดไว้แล้วก็ผูกเสียกนะคะอันนี้มาแล้วค่ะนี่ข้างเทิงมีแล้ว อ่ะ เดี๋ยวหนูสิเบิง ว่ามันมาบ่ข้างล่างโอ้มาแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ค่ะขนาดหนูจิ้มค่อยๆนึงได้จ้ะนี่ จิ้มค่อยๆนึงค่ะน้ำยางมาเลย มาแทบสุดต้นเลยค่ะโอเคอยู่ค่ะเทิงๆกับมาข้างล่างกับมาแล้ว นี่ค่ะเทิงๆกับมาแล้วนี่จิ้มค่อยๆนึงค่ะมา โจกๆเลย นี่คือต้นเดียวกันนะคะ มาทั้งล่างทั้งบนโอเคนะคะผ่านไปเดี๋ยวเรามาเบิ่งต้นสุดท้ายนะคะ ที่เพิ่นปลูกไว้นะคะ โอ้บสุดท้ายค่ะผลอีก3ต้นโอ้ของเรามันเป็นเศร้าผลค่ะพี่น้องนะคะแต่มื้อนี้พอไปส่งยางอยู่เห็นแต่อีแม่นะคะก็เลยขออนุญาตมาเจาะเบิ่งเลยนะคะโอเคต้นนี้ก็มาแล้วค่ะ ว่าไงว่ามาทุกต้นเลยนะคะที่เราผูกเสียกไว้ จังไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะกดซับกัน เข้ามาสอบถามได้นะคะที่ช่องทางมนรักส้มตำเกษตรก้าวหน้านะคะ ช่องทาง YouTube อันนี้คือเป็นสวนยางของพอสมชายนะคะบ้านดงสวรรค์ที่ใส่ปุ๋ย Lion Man ของเฮาแล้วประมาณตันหนึ่งนะคะก็คือ20 สอบ แล้วก็สื่อสารโพแทสเซียมน้ำเฮาซองหนึ่งนะคะ แล้วก็กรดฮิวมิกนะคะตรงนี้ คือทุกต้นก็ถือว่าผลตอบรับดีนะคะ เพราะว่าจิ้มต้นใดก็มาหมดเลยนะคะ ก็คือหายสงสัยแล้วนะคะ ว่ายางเฮามันได้ผลยาเฮามันได้ผลอีหลีแล้วก็เฮ็ดให้ต้นบ่โทรมนะคะถ้าเกษตรกรท่านใดต้องการแก้ปัญหานะคะ อยากให้ต้นมุกนะคะนาเกี้ยงเปลือกนิ่มกรีดง่ายเพิ่มผลผลิตถ้าหันมาใส่ของเฮาแล้วก็อยากให้ใส่ต่อไปนะคะ นี่ค่ะไหลเลย นะคะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนปุ๋ยเปลี่ยนยานะคะเพราะว่าเกษตรกรสามารถลดต้นทุนแต่เพิ่มผลผลิตของเจ้าของได้โดยไม่ต้องไปซื้อสารแพงๆนะคะแต่ว่าขอให้เป็นแหล่ธรรมชาติมันก็ได้ผลปลอดภัยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อค่ะช่องทางมนรักส้มตำเกษตรก้าวหน้า นะคะหรือว่า มนรักส้มตำนี่ออกหมดเลยค่ะที่หนูจอบังหัน เนี่ยค่ะ สวนพอสมชายเจอกันใหม่ทริปหน้ากับสวน ลูกค้ารายต่อไปนะคะ มื้อนี้สวนพ่อสมชายหนูก็ภูมิใจแล้วนะคะก็หวังว่าลูกค้าสิภูมิใจนำนะคะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นเศร้าๆต้นเลยนะคะ แล้วก็ออกหมดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ฝากติดตามช่องทางแฟนเพจ Facebook มนรักส้มตำเกษตรก้าวหน้า ช่องทาง YouTube มนรักส้มตำเกษตรก้าวหน้า ช่องทางเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0985141738 คุณตุ๊ก ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารกันต่อไปจ้า